มีเคสตัวอย่างนะคะ เป็นเพื่อนของเฟิร์นเองนะ เฟิร์นรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ ขอเอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ คือเขาเป็นคนที่เอาจริงกับสุขภาพมากๆนะ เข้ายิมเข้าฟิตเนสนะคะ ออกกำลังกาย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาหักโหม แต่เผอิญว่าไปตรวจเลือดนะ คุณหมอบอกว่าในค่าเลือดเนี่ยมีคอเลสเตอรอลสูง ก็เลยจะมาคุยกันว่าค่าคอเลสเตอรอลสูงที่เกิดจากการออกกำลังกายหักโหมวันนั้นน่ะ อันตรายไหมนะคะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่เอก
ไม่อันตรายเลยครับ ฟังชัดๆ ไม่อันตรายแล้วดีด้วยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเข้าประเด็นเลยนะครับ ร่างกายคนเราเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยเซลล์นับพันล้านเซลล์นะครับ รอบๆตัวเราเนี่ยนะครับ มันสร้างซ่อมแซมตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อกี้ที่เฟิร์นถามเนี่ย คือเพื่อนของเขาเป็นคนที่รักษาหุ่น เขาชอบเล่น weight นะครับ ไปยก weight ไป cardio ออกกำลังกายเยอะ พูดง่ายๆว่าใช้ร่างกายเยอะนะครับ พอใช้ร่างกายปุ๊บเนี่ย ร่างกายมันรู้แล้ว เฮ้ย คนคนนี้ใช้แรงเยอะ มันต้องสร้างกล้ามเนื้อเพื่อสู้กับการยกเหล็กหนักๆ ยกอะไรหนักๆนะครับ
อือฮึ
เขาก็จะไปขยายเซลล์ ทำเซลล์ใหม่ และเซลล์แต่ละเซลล์มันจะมีเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยนะครับสร้างมาจากเจ้าคอเลสเตอรอล และคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับผลิตมาจากสองอย่าง
อ๋อ
อย่างแรกคือการที่เรา input เข้ามาคือการกินการทานอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเราไม่ทานมันก็ร่างกายก็สร้างได้ในตับ ตับคนเราสร้างได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยเริ่มต้นประมาณ สามพันห้าร้อย ต่อวัน คนไหนใช้ร่างกายเยอะๆนะครับ เช่นเมื่อกี้อย่างเพื่อนเฟิร์นเนี่ยใช้ร่างกายมาก
อืม
มันก็จะขึ้นไปถึง ห้าพัน พอใช้คอเลสเตอรอลเยอะมากๆ เพราะว่าบังเอิญเขาไปตรวจเลือดวันนั้นพอดี เขาไปตรวจเลือดปุ๊บหมอบอกว่าเฮ้ยคุณคอเลสเตอรอลขึ้น คอเลสเตอรอลสูงเกินกว่าคนปกติ เขาไม่มีความรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไร เขาเข้าใจว่าเฮ้ยฉันคงกินไข่เยอะ คงกินไก่เยอะอะไรเงี้ยพวกบิวกล้าม
อืม
แต่แท้ที่จริงไม่ใช่ครับ มันเกิดจากการที่ตับเขาอะพยายามสร้างคอเลสเตอรอลเพื่อมาซ่อมสร้างไอเซลล์ต่างๆ เพื่อจะไปรับน้ำหนักที่เขาเล่น weight ต่างๆ จริงๆแล้วเป็นประโยชน์ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ในกรณีของคนอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดไม่ใช่แบบเนี้ย ถ้าเกิดคนไม่ได้ออกแรงใช้ชีวิตอยู่วันๆไม่ได้ออกลงออกแรงไม่ได้ไม่ได้ออกแรงอะอยู่กับบ้านสบายๆแต่ไปตรวจเลือดปุ๊บโอ้โหคอเลสเตอรอลคุณเยอะเลย ถ้าอย่างเงี้ยคุณต้องกลัว เพราะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้คอเลสเตอรอลระดับ สี่ห้าพัน คุณใช้แค่ สามพันห้าร้อย พอ แต่คุณกลับมีคอเลสเตอรอลเยอะนั่นหมายความว่าอะไร
อืม
แสดงว่าคอเลสเตอรอลคุณสร้างแค่ สามพันห้าร้อย ทุกวันสร้าง สามพันห้าร้อย แต่ว่ามันเข้าไปใช้ไม่ได้ มันส่งไปไม่ถึงปลายทาง มันไปหลอดลอยอยู่ตามหลอดเลือดแล้วมันสะสมทุกวันทุกวันมันสะสมสะสมมันก็เลยเยอะพอไปตรวจปุ๊บหมอก็เลยเตือนคุณถ้าอย่างเงี้ยคุณเข้าข่ายอันตรายนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบสองเคสในกรณีเดียวกันมันสามารถวิเคราะห์ได้สองอย่างต้องดูนะว่าเราเป็นประเภทไหนประเภทแรกคือใช้แรงร่างกายอันนั้นโอเค มันจำเป็นต้องใช้ถ้าเกิดคุณใช้แรงเยอะแต่คุณดันคอเลสเตอรอลต่ำเนี่ยคุณจะซูบซีดเหี่ยวแล้วคุณคือเป็นคนที่ใกล้ตายแล้วเพราะว่าคนที่คอเลสเตอรอลต่ำคือคนชรานะครับเพราะตับไม่สามารถผลิตได้เยอะมัน drop ลง drop ลงมันจะทำให้ฮอร์โมนทุกอย่างตกหมดเฉพาะโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ออกแรงเยอะแต่คุณกลับมีคอเลสเตอรอลสูงนั่นคุณต้องระวังเรื่องการกินนี่ก็ประมาณนี้แหละครับ